สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานน้องๆแดนเซอร์กำลังสิเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังกันโชว์คายอ้อครับ อลังการโชว์ใหม่ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งมาลัยแต่ละคน หลังจากเบิ่งมาลัยอีหลาอุ๋งอิ๋งเรียบร้อยแล้วนะครับ หารอเบิ่งเต็นท์เขาเจ้ากัน นี่ครับเต็นท์รับแขก อันนี้จะเป็นของน้องตันเนาะ มาลัยน้องตันนะครับผม โอ้ อันนี้น้องสาวบ่ เอื้อย โอ้ เอื้อย โอ้ ว่าอยู่หน้าคือกันเลย สวัสดีจ้า นี่เอื้อย เอื้อยน้องตันนะครับ ธรรมดาเลย เป็นฮอดแคนพี่น้อง เห็นมาลัยที่เพิ่นมาความคิดสร้างสรรค์มากเลย มีฮอดรูปแคนครับ ตันไปไสนี่ อ๋อ เตรียมโชว์ เตรียมโชว์ อันนี้จะเป็นเต็นท์มานะ อ้าว มาพ้อกันอีกแล้ว โอ้ เสี่ยบ้า สวัสดีครับ
มาลัยเงินแสน
เอาเบิ่งมาลัยมานะก่อน นี่ครับ
อะไร 300,000
โอ้
บ้านพลังรักน้องมานะนะครับ
นี่ครับ
เขาเด้อค่ะแม่
โอ้ย หิวดิ เอา
ครับ ปีหน้าไปอยู่ลำเพลินโชว์กันนำไปเด้อ
จ้า นำไปอยู่แล้วจ้า
ไปอยู่ลำเพลินโชว์นำกัน
จ้า
น้องมานะแล้วก็พระเอกวัดศิวดลนะครับ เพ้อฮอดพระเอกน้อย พระเอกน้อยก็จะไป
โอ้ย อย่าว่าตัวไป
พระเอกน้อยเป้าเอกนะ เอาแต่ไปเบิดผู้ใดสิอยู่
ฮะ
ผู้ใดสิอยู่กันไปเบิด
เพิ่นก็สิเอามาใหม่ตัว
ฮะ
เอามาใหม่
เอามาใหม่
เออ เอาไปรอเต็นท์คนไป เอาจะมีหมู่บ่ไป
แต่บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง
ไปครับ ไอ้เนี่ย
ไปขายขนมครก
ไอ้พาไป
ไปเต้นนางเอกออมแอม
นี่เด้ วัดศิวดลนี่
สวัสดีครับเจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ตุ้ย กำลังหยิบมาเลยถ้าเกลือทั้งนี้
เขาจะได้ข่าวว่าแสนแตกดีบ่
แสนแตกอยู่ใส่พี่
นี่แสนแตก
โอ้ยไปเอาใส่
เอกนะบอกไว้เลยเอกเป็นคนที่แบบสุดยอดน่ารักดี
<laughs> แบบไหน
โอ้ตั้งแต่วันแรกที่มา ทุกวันนี้บอกไว้เลยว่านิสัยเปลี่ยนไปเลยเอามาคือเก่า
สัวคือเขา
พาไปใส่
หาเลาะเบิ่ง มาไล่เพิ่น
หาลอง
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ย ผู้ใดล่ะ <laughs> ไปหาไปอีกมาดิ จากสิพาเบิ่งใส่พี่น้อง อันนี้ปั้นปั้นบ่ เอาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปน้ำทางหนาน้ำ นัทสุรศักดิ์อยู่ทางนี้ครับอันนี้เป็นนัทสุรศักดิ์นะครับผม น้องโอมน้องโอม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ มาเล่นน้องโอมมาดิ ธรรมดาที่ไหน โอ้ กินสังกะสอบสังกะสีไปแล้วมาดิ นี่อีก มาทาน พระเอกโอม นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด เงียบหมดท่านแล้วอีก เงียบหมดท่านแล้วอีก โอ้อลังการเลยครับ น้องโอมน้องโอมไม่ธรรมดา สุดยอดสุดยอด ไปไฟพอ โตเกียวมิวสิกกำลังเกิดครับ โอ้ลิขสิทธิ์มันเอาพี่น้องลิขสิทธิ์ผมจะปิดเสียงไว้เด้อเพลง โอ้เพชรนนตุน นี่ครับมาไล่เพชรนนตุน กำลังยิ้มมาไล่เพชรนนตุน
เรียกก็ต้องเรียกร้านก็ต้องเรียก
<laughs> ไว้ ลุยเบียร์เออยิ่งหำกูแล้วบัดนี้ยิ่งหำกูแล้วได้แม่มคักเนาะ นั่นยิ่งเขาจะหำเลยบัดนี้โอ้ย ตั้งไหนแล้วเฮาบัดนี้ อุ้ยมองไปได้สิจบคลิป อ่ะ จักหน่อย โอ้ คนหลายครับ เทิงเวทีก็หลาย ข้างล่างเวทีก็หลาย โอ้ บอสโจจะขึ้นคายอ้อแล้วครับ นี่ รอพี่วัด รอพี่วัด โชว์คายอ้อครับ กับน้องนัทสุรศักดิ์ ศิวดลมาแล้ว พร้อมแล้วคุยแล้ว บ่แม่น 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 อ่ะ พี่น้อง ให้เพิ่นไปเตรียมโชว์ครับ เตรียมขึ้นโชว์ นี่ละ เตรียมโตขึ้น โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม